สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้น พากินพาเที่ยวคือเก่าพี่น้องจ๋า กลางโต๊ะจังซี่ก็มีแต่กินอีกคือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิได้หยังมาสู่พี่น้องกิน มาเบิ่งนำกันเลยค่ะ นี่ แทนแทนแทน พี่น้องจ๋า ตำซั่วพี่น้อง ตำซั่วข้าวปุ้นจ้า จานบักใหญ่เลยค่ะพี่น้องจ๋า ถาดบักใหญ่ จานดาวเทียมเลย ตำซั่วเด้อค่ะเด้อ ตอนตำตอนเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งค่ะ หิวแฮงตำแล้วเอามากินโชว์เลยจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ ตำซั่วขนมจีน ผักของเฮาก็สิมีกะหล่ำจ้ะ กับสะตอจากพี่แก้วเด้อค่ะ นี่สะตอแกะเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็สิเป็นแหนมหมูค่ะพี่น้องจ๋า แหนมหมู กินกันเลยเนาะค่ะเนาะ มาจ้ะ มากินกันเลยค่ะ สำหรับตำซั่วขนมจีนจ้ะพี่น้องจ๋า กินนำกันเลยค่ะ มาค่ะ กินกันเลยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ตำซั่วขนมจีน สะตอค่ะ สะตอจากพี่แก้วให้มาเนาะค่ะเนาะ แซ่บพี่น้อง แหนมหมูจ้ะ ขอโทษขออภัยเสียงรถนำเด้อพี่น้อง น้องปอว่าใส่มือดอกมันจังแซ่บเนาะค่ะ ตำซั่วพี่น้อง เม็ดสะตอใหญ่ๆ แบบผักก็บ่ค่อยมีจ้ะ เขาเจ้าก็บ่ได้ไปตลาด มาค่ะพี่น้อง กินกันเลยค่ะ สำหรับตำซั่วขนมจีนจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ ของเฮาก็สิมีแหนมหมูพี่น้อง แหนมหมูกับกะหล่ำ แม่น้องวุ้นสิเอาสะตอโรยเด้อจ้ะพี่น้องจ้า พวกนี้ โรยเลยจ้ะพี่น้อง
ตำซั่วข้าวปุ้นพี่น้องจ๋า น้องปอว่าใช้มือจั่งสะใจ
เผ็ดพี่น้อง
เสียงขึ้นแล้วได้เอาไหม
หมดปะเนาะพวกนี้พี่น้อง โอ้ย หมดก็สิได้เซาได้ลาแล้วพี่น้อง เผ็ด ที่สะตอ อีกจะค่ำก่อนนะพี่น้องเนาะ ก็ลา เผ็ดขึ้นหูเลยตอนนี้ โอ้ เผ็ดพี่น้องเอ้ย กะสิพอแล้วล่ะค่ะ แสบท้องจ้ะพี่น้อง ไปเห็นน้องปอสู้ต่อผู้เดียว <laughs> บอกกับเผ็ดละจ้ะ เผ็ดเนาะค่ะเนาะ เอ้ย เผ็ดจ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะมากินตำซั่วขนมจีนสู่ลุงป้าน้าอาเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อที่เขามากดไลค์กดคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะคอมเมนต์ติชมแม่น้องวุ้นเขามาเนาะค่ะเนาะก็บ่มีหยังหลายค่ะคลิปนี้ฝากนำเด้อค่ะสมัครหรือว่าชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งกด Subscribe ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวนำเด้อค่ะมื้อนี้ก็สิลาไปกับไอ้ ตำซั่วเผ็ดๆนี่แหละค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าไรหน้าเด้อจ้าพี่น้องจ้าสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนค่ะแม่น้องวุ้นเผ็ดแห้งปากบานแล้วพี่น้องขอบคุณค่ะบ๊ายบายจ้า